เห็นแล้วครับให้น้องลังฮีซ่อง ยามลังเล็กบ่โดนน้องลังฮีซ่องบรรยากาศครับ ยังดึงขัดเบ็ดอยู่ เห็นปะขันเบ็ด ดิ้นยืบแล้วครับดึงแล้วโอ้ว่าขันจมแล้ว ปลายังวะเนี่ยนายเป็นปลาคอเนาะ นี่นี่ เป็นปลาคอตัวใหญ่ตัวน้อยคนเนี่ย ตึงมือเติมนี่นะ ปลาคอครับโอ้ตัวปลาคอ ยิ่งแห่งก็ได้นะ ให้ความปลอดภัย อ้าวเต็มแรกของเสาร์นี้ครับ โอ้เพราะเสน่ห์บ่มีรุดครับ ใสงามอยู่ ครับขออนุญาตเก็บครับ